สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับพี่อ้อยอีกแล้วนะจ๊ะ พี่อ้อยจะแกงหน่อไม้จ้ะ ใส่ชะอม แล้วก็เห็ดหูหนู แล้วก็บวบจ้ะ แกงลาวนะจ๊ะ แกงเปอะจ้า คน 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 กดหยุดเสร็จแล้ว ใส่บวบลงไปนะคะทุกคน โอ้ย ร้อน ใส่บวบ นานๆ ไม่ได้กินแกงหน่อไม้ ไม่ค่อยว่างแกงค่ะทุกคน งานเยอะ เต็มหม้อเลยอะ หม้อเล็ก น่ากินจังค่ะทุกคน เสียงแอร์ดังมากค่ะทุกคน หนวกหูนิดนึงนะจ๊ะ เสียงแอร์สองเครื่อง แอร์อันล่าง อันล่างเนี่ย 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 แอร์ดัง รอสักแป๊บ รอสักแป๊บหนึ่งเดือดแล้วจ้าทุกคน นี่จ้าทุกคน โอ้โห หม้อมันเล็ก ใส่ชะอมลงไปค่ะทุกคน เรียกชะอม เอ้ย ภาษากลางเรียกชะอม ภาษาเหนือเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้ หอมหอมค่ะทุกคน หอมมาก เตะจมูกเลยค่ะทุกคน ลองชิมดูก่อนนะ ใส่เกลือนิดนึง เกลือค่ะทุกคน ปลาร้าหมดแล้ว ใส่เกลือแทน หอมหอมค่ะทุกคน ออกหวานนิดนึง ของมาจากแมคโคร นี่ค่ะทุกคนของมาจากแมคโคร ค่ะทุกคน เก็บของ ใส่ตู้โอ้โหเต็มหมดเลยตู้ จะเป็นยังไงเนี่ย เทียม
ทำสีไว้ไหนดู
เออเอาเลย โอ้ซื้อนี่มาอย่างละต้องเลยนะ
อะไรวะ
ของมันเลยนะของแม่นี่
ของแม่นี่เป็นแค่ เต็มเลยโอ้ยเต็มมาเลยคืนนี้
ไม่รู้
เต็มซอสมาด้วยเลย
เต็มซอสมาด้วย
โอ้ยถ้าปาเกตตี้ใส่ดีนี่แบบเขานะ
เออใส่แน่ก็ได้ไม่มีที่ใส่เต็มเลยนี่
อะไรด้วยนั่นเก็บขนมปังไงเนี่ย
เก็บขนมปัง
นี่โอ้กระเทียม
นี่เก็บขนมปังอยู่ไหน
เอามา ดูโอ้ยดูไก่ของเจียวมาทำบ้าเลยทำมาต้องโอ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะอันนี้มีแล้วอันนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวที่เอาค่อยเอา
เออ ไปตั้งไอ้ที่หอมเจียวก็แกเอาไอ้
เอา ไม่มีแล้ว
รวดนะ
ไม่รู้มันเอาได้มา
อย่างนี้เองเลยด้วย
ก็จริงแล้วนะ
นั่นใช้เอามานะนั่นเอามาใช้
อะไร
อันนั้นอะไรกระเทียม กระเทียมมันนี่มัน
นี่กระเทียมเดี๋ยวไว้ใช้อันนี้ไอ้
ไก่ยืย
ไก่ยืย
หอมเจียวใช้น้อยนะ
ใช่ เดี๋ยวมันซื้อถุงใหญ่มาเราไม่รู้ว่าร้านนั้นจะง้อยสั่งมัน ไอ้แกถามว่าป้าอ้นมาเตรียมเจียว เออจะเอามา ซื้อหอมเจียวมาเลยเออเสียมเจียวว่ะเออหอมเจียวไม่เอาป้าอ้อยว่ะ เออจะเอาก็เอามา ไปเร็ว เดี๋ยวมันอยู่ในนานไหม
อันนี้เห็นมัดอยู่
ไปส่งถึงไหน
ตักกัน
โน่แกงหน่อไม้เอานะ เอาตักไปไก่ นั่นคุณ ไม่รู้อะไรแต่ว่าไม่พูดปลาลา
เอา
ปลาลานั่นแต่ว่าไม่รู้ว่าแกงไอ้โบ้
เอากุญแจรถ
กุญแจรถตั้งวางไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวดับเด็ ไปส่งถึงปากทางเมืองใหม่เหรอ
เออมาบอกผม
เอามาบอกนี่นะไปเอารถนะรถไปซ่อมตั้งแต่เมื่อวาน
เออ
อันนี้ไว้ในลากระเทียมดีนี้
วันนี้ก็ได้เอาเติมไหมเนี่ยเติม
บุดก็ได้นะ
ได้กินแล้ว
ไม่กินกันไปโดกันเด็ดน้ำแกงตักนั่นอย่างนี้เดี๋ยวขอกิน
พ่อม่อมกระเทียมเจียว
ก็ได้พักไม้
อืม
ก็บุญได้พักหมาปล้อง ไม่บอกว่าแต่เดี๋ยวถือปลาลาสักโทษเลยนะ
นี่ โอเค ไม่ลองชิมเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ใส่นั่นมันหวานบวบหรือเปล่าวะ ก็เค็มไม่ด้วย
เค็มดีกว่าว่าเลย
เออ
ไม่บวบนะ เพราะมันน่าจะว่านบวบมาเลยใส่บวบมา เอาแกงเนี่ยรอดแต่ไม่รอดแล้วมั้ง
เอาไปตา
นี่ลองชิมไม่เอาอะไรอ่ะ
นั่นแหละกินได้
ใส่ย่างเดียว
ไม่มีอ่ะ
ใส่ย่างกันลืมเอามาแล้ววันนี้
โด เหนียวโน่ไอ้โอมาไปเมื่อไรในนี้ให้โอมไปเมื่อไหร่ ยังไม่โอ้นี่ยังเซ็นนึงอ่ะ
ใส่ย่างกันลืมเอามา
นี่เซ็นเนี่ยเซ็นเขา
เออ
พอนะ
โอ้ เป็นคนเดียว ตีนมันหายง่ายโคตรเจ็บตาย
ก็บอกเกตวันนี้ โอ้ไปเย็บผ้าอ้อยมาเกต เอาไปสั่งไม่เท่าไม่ได้สั่งเลย
<laughs> กระเทียมไว้ในร้านทีนี้
ไม่รู้ผมเกี่ยววันนี้
ไม่กระเทียม
เนี่ยทำไปแล้วตาตุ้มนึงแบบนี้ไปแค่
กระเทียมไปใต้นี่ก็ได้ไหม
ไปสามโจรสามโจรนี่คือเป็นครึ่งเนินแต่ว่าพอได้ใกล้เดียว
เออ
เอา
นานๆจะซื้อทีนึง
เอาลูกร้อยโอเคนี่อันนี้ไม่ถึงอัน
ดูค่ะทุกคน ภูเก็ตฝนตกทั้งฝนทั้งลมค่ะทุกคน น้ำพี่อ้อยพังหมดเลยค่ะทุกคนเปิดเลยค่ะทุกคน หลังจากเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ถ่ายต่อค่ะทุกคนเพราะว่า งานเยอะ เก็บของเข้าตู้เสร็จแล้วก็ จัดการไก่หั่นไก่ฝานไก่แล้วก็เตรียมของ ฝานไก่หั่นไก่ไว้ แล้วก็ เลยไม่ได้จบคลิปค่ะทุกคนจะมาจบคลิปวันนี้ วันนี้ก็คือเมื่อคืนพายุเข้าค่ะจังหวัดภูเก็ตฝนตกค่ะทุกคน ฝนตก เยอะแบบหลังหนำบ้านพี่อ้อยปลิวเลยค่ะทุกคน หลังคาหนำปลิวแล้วค่ะทุกคน ทีนี้ปลิวครึ่งหนึ่ง มันก็รั่วยังไม่ได้ทำค่ะทุกคน ว่าจะให้เดย์ขึ้นไปทำเดย์ก็เจ็บตีน เดย์ก็ ตีนเป็นแผล น่าจะเป็นพี่อ้อยทำเองหรือว่าเดย์ทำก็ไม่รู้นะ เราคอยดูกันต่อไปค่ะทุกคน ทำหนำ หลังคาหนำค่ะทุกคนพี่อ้อยอยู่บ้านอยู่บ้านเขาพี่อ้อยอยู่ที่ของเขาค่ะ พี่อ้อยอยู่ที่ของเขาก็เลยว่าอยู่ฟรีไงพี่อ้อยก็เลยทำหนำอยู่ได้4 ปี 4 ปีกว่าแล้วค่ะทุกคนหนำมันก็เริ่มพังเริ่มพุกเริ่มเปื่อยใช่ไหมสังกะสีนี่เดย์ก็เอาผ้ายาวแล้วก็ไปขึงไว้อะ แต่ทีนี้พอฝนตกลมแรงมันก็เลยเสยขึ้นมามันก็เลยปลิวออกมาครึ่งหนึ่งก็เลยรั่วค่ะทุกคน ก็มาเก็บของเข้าตู้น้องโอมซื้อปลาหมึกมา แล้วก็ไม่มีอะไรมากมายจากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่อ้อยด้วยนะถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูค่ะพี่อ้อยก็พูดขัดขัด <laughs> โอ้ยพูดขัด พูดแบบ ขัดขัด พูดผิดผิดถูกถูกขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะน้องใหม่จ้าพี่อ้อยก็ไม่รู้จะพูดกลางหรือพูดใต้ดีพี่อ้อยชอบพูดสองภาษาทั้งใต้ทางกลางอะค่ะ ทุกคน <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่อ้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย